ลองดู ร้อนไหม ร้อน
เออเนาะถอดเสื้อก็ได้
ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรไม่ต้อง ถ่ายวิดีโอไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มืดไป
อ๋อมืดมากเลยอะ
มืดมากวิดีโอมืดมาก เจอกันอีกทีไม่รู้พรุ่งนี้ได้เจอกันหรือเปล่า แต่โดยอาจจะเจอไม่แน่อาจจะไปแหละ
เออ พรุ่งนี้วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่19วันนี้19
พรุ่งนี้10อุ้ยใกล้ถึงแล้วอ่ะ
อีก5 วัน เตรียมตัวพร้อมนะ ถ้าไม่พร้อมไม่โอเคนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
จริง ยืนคุยสิ มืดถ่ายไม่ได้
มืดมาก
อยู่บนที่มีแสง
ถ่ายได้แล้วแต่ข้างหลังอะ
คือกล้องก็ไม่ได้วิดีโอก็ไม่ได้ <laughs> ดูได้เลยว่า เจอให้ดูว่าเงาใครเงามันแล้วกันเนี่ย <laughs> ดูให้ถูกว่าเงา
ใช้แฟลชได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เปิดแสงให้ใครถ่าย ส่องให้
ไม่ถ่ายแล้วถ้าถ่าย มืดแต่ถ่ายได้ไหมอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้ครับพรุ่งนี้ไปเจอกันถ่ายเช้า
สรุปตามได้หรือตามไม่ได้วะ
ไม่เช้าคือน่าจะเรียกว่าเร็วๆ
ก่อนลีลา ไม่ครับ พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า
ก็เปิดแฟลชเปิดตัวไปถ่าย
ที่ไม่มี
ได้ปะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ประกาศ
พี่แนท เรายืมโทรศัพท์เซลฟี่ ให้หน่อยให้เบนซ์เซลฟี่ให้หน่อย ถ่ายรูปเสร็จบอกนะ พี่แนทพี่แนท
ไม่ได้ปะ
ให้เบนซ์เซล